สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับอาจารย์ขาว เล่าเรื่องช้างหมู่บ้านช้างพะเนียด วันนี้จะเห็นมานากันแล้วหลายท่านดูการฝึกช้างช่วงเย็นที่หมอพลอย กับคุณลายทองเหรียญฝึกเพื่อเตรียมงาน ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก จะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ การฝึกช้างที่คุณลายทองเหรียญถ่ายทอดมายังลูกสาวเนี่ย มันเป็นตำราโบราณเรียกเป็นตำราฝึกช้างหลังจากจับช้าง คล้องช้างนะครับ ช้างเนี่ยเมื่อถูกจับมาแล้วเนี่ยจะถูกแบ่งออกไป ถ้าเป็นช้างสีประหลาดช้างเผือกช้างงามมีคชลักษณ์ดีเป็นช้างสุภลักษณ์ก็ถวายพระเจ้าอยู่หัว ส่วนพระเจ้าอยู่หัวก็จะให้ กรมพระคชบาลนั้นฝึกช้าง ฝึกในเรื่องอะไรบ้าง ก็ถ้าเป็นช้างเล็กก็ต้องฝึกหมอบฝึกกราบฝึกถวายงาน ในรั้วในวังต้องยืนเสาตะลุงเบญจพาสให้รู้จักยืนเทียบเมื่อพระเจ้าอยู่หัวขึ้น ระวังสมโภชช้างเนี่ยช้างจะต้องมีกิริยามารยาทคือนิ่งยืนลงได้ ถวายความเคารพ กินอาหารอย่างสุภาพ คือช้างเนี่ยถ้าเกิดมาชาติตระกูลดีเทวดาส่งมาเกิดเขาจะนิสัยเขาจะดีอยู่แล้ว นี้ต่อไปในเรื่องของ ช้างในสมัยอยุธยานั้นนะครับเขาไม่ได้เอามาโชว์ เขาเอาไว้รับใช้หนึ่งต้องฝึกเทียบเครื่องมั่นพระที่นั่งพระเนียด พระนาฏพูดผิดครับพระที่นั่งพระนาฏหมายถึงอุปกรณ์แต่งตัวเนี่ยเหมือนช้างเนี่ยถูกจับมาแล้วเนี่ยถ้าไม่เคยใส่อุปกรณ์พระที่นั่งพระนาฏพระที่นั่งกระโจมทอง หรือเครื่องมั่นคือสายรัด เพื่อควบคุมกิริยาอาการในการแบกรับน้ำหนัก แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวทรงเนี่ย ช้างจะสะบัด งั้นการฝึกช้าง ไม่ให้สะบัดมันก็จะมีตำรานะครับอยู่ในนิทานโบราณคดีที่กรมพระยานวงศ์เขียนไว้อยู่ในตำราการฝึกช้างมาตั้งแต่ มาตังครีลามาจากที่เรารับพระธรรมมาจากอินเดีย เขมรนะครับ แม้กระทั่งภาพ จารึกอยู่ที่นครวัดนครธมเป็นกองทัพสยาม หรือการฝึกช้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชล้วนแต่เมื่อจับช้างมาแล้วต้องผ่านการฝึกฝนงั้นการฝึกฝนช้างเนี่ยนอกจาก ตกแต่งเครื่องมั่นแล้วเนี่ย ผมเดินทางไปกับคุณลายทองเหรียญที่นครวัด ไปชมภาพศิลาจารึกอย่างที่เคยเล่าคร่าวๆไว้แล้วว่าการฝึกช้างรบการฝึกช้างฆ่าควายการฝึกช้างฆ่ากวาง การฝึกช้างต่อสู้ แล้วก็ เป็นเรื่องเล่ากันมาตั้งแต่กรีกโรมันละนักรบสู้กับเสือมันก็จะมีอยู่ที่เมืองชัยปุระประเทศอินเดีย เป็นการฝึกช้างสู้กับเสือ เพราะอะไรครับผมจะเล่าท่านผู้ชมฟังว่าคือ ช้างเนี่ยเป็นช้างป่าเมื่อถูกจับมาแล้วมาถูกฝึกมาอยู่กับคนมาอยู่ดีกินดีอยู่บ้านอยู่ปราสาทราชวังมีแต่พุ่นหญ้าเกี่ยวหญ้าให้ เมื่อเข้าป่านะครับธรรมชาติเนี่ย ความหลากหลายเหมือนกับเรื่องของ ขุนแผนขุนไกลออกไปจับควายป่า วันนี้พูดท่านผู้ชมอาจจะงง ควายป่าก็อยู่กันเป็นฝูงๆเหมือนกับกระทิงเหมือนกับกวางในสมัยอยุธยานั้นเนี่ยสิงสาราสัตว์มากมายแม้กระทั่งช้างที่อยู่ในรั้วในวัง นะครับถ้ามาอยู่กับคนแล้วเนี่ยนานๆเข้าป่าเนี่ยพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไป ดังนั้นการฝึกช้างให้อยู่กับสถานการณ์ธรรมชาติ โดยเฉพาะ ช้างข้ามน้ำ โดยมีคนขี่ ช้างสู้กับคน ช้างสู้กับม้า ก็เลยมีตำราเขียนไว้นะครับที่ผมพบในหนังสือช้างต้นแล้วก็ตำราฝึกช้างในสมัยพระนารายณ์ก็คือหนึ่ง ฝึกช้างล่อแพนผัดพาน ล่อแพนนี่ก็คือแพนก็คือหางนกยุง ซึ่งในรั้วในวังก็ต้องเป็นหางนกยุงนะครับ เอาไปล่อช้าง ก็คือใช้ม้าขี่ ล่อเพราะอะไรครับในกองทัพเนี่ยมันต้องมีกองทัพช้างมหาศาลที่ผมบอกแล้วเนี่ย ว่าช้างมาอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าไม่ดูการฝึกมันจะทำร้ายกันช้างตัวผู้มาเยอะๆเนี่ย ทำร้ายคือตีกันเองแต่ตอนนี้มาอยู่กับคนแล้วคนควบคุมโดยเฉพาะถวายงานพระเจ้าอยู่หัวการขี่ช้างไปอยู่กับโขลงช้างมหาศาลแล้วถ้าช้าง ไม่ต้องไปรบกับคู่ศัตรูแล้วครับ อยู่ด้วยกันก็ตีกันแล้วถ้าฝึกไม่ดีไม่ใส่เครื่องมั่น พระเจ้าอยู่หัวหรือพระบรมวงศานุวงศ์ไม่สามารถจะไปนั่งขี่ได้แล้วก็ถือว่า กรมพระคชบาลนั้นไม่มีความสามารถงั้นตำรานี้ ถูกถ่ายทอดมาเป็นหลายร้อยหลายพันปีนะครับก็คืออยู่ในตำรามาตังคลีลาตำราคชศาสตร์เมื่อ พูดถึงเรื่องฝึกช้างล่อแพนหมายถึงช้าง ไปอยู่กับม้า เรียนท่านผู้ชมครับช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่เป็นสัตว์ประเสริฐสัตว์ที่ยิ่งใหญ่ธรรมชาติเขาไม่ชอบอยู่กับใครหรอกครับ ไม่มีใครในธรรมชาติที่ เก้งกวางไปอยู่กับช้างโดยธรรมชาติช้างไปไหนก็สัตว์หนีหมดแต่พอช้างมาอยู่กับคน ช้างก็จะติดคนพอเข้าป่าไปเจอสิงสารสัตว์ตกใจแต่นี้พอมาอยู่ในกองทัพที่เล่าให้ฟังมีกองทัพช้างต่อไปมีกองทัพม้าม้าเนี่ยเขาจะเดินทางเร็วใช้อาวุธเร็วใช้ยิงธนูใช้หอก แล้วก็ใช้มีดดาบแต่มาสู้กับช้างเนี่ยมันมีสองอย่างก็คือถ้าช้างไม่มีประสบการณ์เนี่ย จะตกใจจะกลัว ส่วนม้าเองเนี่ย เมื่อเจอช้างก็หนี แค่ช้างตวัดงวงเนี่ยช้างตะเลิดคนขี่ม้าก็กลัวงั้นในกองทัพกรุงศรีอยุธยาต้องฝึกทั้งช้างทั้งม้ามาอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าล่อแพนก็คือเอาแพนหางนกยุงเนี่ย มาล่อให้ช้าง รำคาญช้างก็จะจับม้ามากระทืบเอาง่ายๆแล้วกันแต่ม้าคนขี่ม้ากองอัศวลีลาก็จะต้องขี่ม้าตวัดหนีให้ได้งั้นคนทั้งขี่ทั้งช้างทั้งม้าต้องเก่งนะเขาเรียกล่อแพนต่อไปผัดพานเป็นการฝึกช้างกับคนต่อสู้กัน มานายจะเห็นมีน้องควานช้างใช้โล่ งั้นการสู้กับคนเนี่ยช้างก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะถ้าเป็นพวกเดียวกันช้างไม่ได้ทำร้ายคนมักง่ายนะ ไม่อยู่ดีๆไปทำร้ายคนนะครับ เขาต้องมี ฝึกอากัปกิริยาให้ช้างเนี่ย แต่งตัวคือคู่ต่อสู้สมมติถ้าเป็นชาวต่างประเทศที่เป็นคู่ต่อสู้ก็ต้องแต่งตัวอย่างนั้นแล้วก็ เอาโล่เอาเขนเอาหอกไปแย่ หรือเอาพัดเขาเรียกพัดใบตาลไปหลอกให้ช้างรำคาญ คืออันนี้ฝึกให้ช้างรู้จักสู้กับคนเพราะอะไร คนมีหอกมีมีดก็แทงช้างช้างก็สู้กันเพราะฉะนั้นช้างก็ต้องฝึก ในการจับหอกกระชากออกมาจับมีดให้ได้สู้กับคนคือฝึกช้างสู้กับคนเนี่ยเขาเรียกผัดพาน ก็เลยมีการฝึกช้างล่อน้ำมันไงอยู่ในตำราเขาเรียกว่าพอช้างจะลงอาบน้ำที่ท่าช้างวังหลวงท่าช้างกรุงเทพหรืออยุธยา ช้างไล่ทำร้ายคนเนี่ย เป็นการฝึกนะครับเพราะว่ามันจะมีคนที่มีความสามารถ ตีลังกาล่องหนสมุไรนักรบ ล่อแพนเสร็จแล้วผัดผ่านต่อไปเป็นการฝึกช้าง สู้กับสัตว์นานาชนิด ช้างสู้กับม้าแล้วช้างสู้กับควายป่า ช้างสู้กับเก้งกวาง เขาก็จะมีการวิธีปล่อยสัตว์ออกมาได้ช้างเนี่ย ข่มขู่สัตว์ทุกชนิดในโลกเนี่ยกลัวช้างแต่ถ้าช้างไม่ได้ถูกการฝึกโดยพระเจ้าอยู่หัวหรือพระบรมสารีวงศ์นั่งอยู่เนี่ยช้างจะตกใจ มีสองอย่าง วิ่งมาตั้งหลัก กับสองมาเจอแล้วบุกตะลุยฝ่าเข้าไปอันนี้พูดถึงการฝึกช้างเพื่อเตรียมความพร้อมในการรบ ต่อไปเป็นฝึกช้างบำรุงงา ฝึกช้างบำรุงงาคือนำช้างเนี่ยสองเชือก มาเล่นกันก่อน มาประงาโดย มัดขาหลังแล้วก็ปล่อยตัวโน้มลงมา โดยหนึ่งปล่อยเล่นกันก่อนสองก็มาฝึกโดยมีควานช้างแล้วก็ใส่ pressure เข้าไปก็คือมีแหย่งพระที่นั่งพนาด คือมีคนสามคนขึ้นมาอยู่บนหลังช้างฝึกช้างสู้กัน ดังนั้นเนี่ยนะครับอันนี้อยู่ในตำรา การฝึกในกองทัพ ช้างของพระเจ้าอยู่หัวเรียกฝึกช้างบำรุงงาก็คือฝึกช้างดูชั้นเชิง ถ้าพูดถึงเล่นๆก็คือแมงกวางทางเหนือแมงกวางยังต้องฝึกสู้กันเลยช้างก็เหมือนกันโดยธรรมชาติท่านอาจจะดูใน YouTube ว่าช้างป่าเขาใหญ่กุยบุรีทะเลาะกันนั่นแหละครับฝึกกันจริงๆแต่มาอยู่กับคนแล้วคนไปอยู่บนหลังช้างโดยช้างสู้กันเนี่ยคนล่วงมาตกมาตายมันไม่คุ้ม งั้นคุณนายทองเหรียญได้เจอครบตำรานี้ก็นำมาฝึก นะครับที่มาพูดวันนี้ก็จะคร่าวๆยังไม่ลงรายละเอียดในเรื่องกลเม็ดเคล็ดลับต่อไปก็ฝึกช้างข้ามน้ำช้างทุกเชือกเนี่ยนะครับระหว่างที่กองทัพจะเคลื่อนเนี่ยโดยเฉพาะกองทัพพระนเรศวรหรือกองทัพสมเด็จพระนารายณ์จะเคลื่อนทัพข้ามแม่น้ำลำคลองจะมีอุปกรณ์ใส่ต่างๆช้างบางตัวว่ายน้ำไม่เก่งว่ายน้ำไม่ใช่ว่ายน้ำไม่เป็นช้างบางเชือกไม่เคยเล่นน้ำและว่ายน้ำโดยมีอุปกรณ์ก็ต้องฝึกช้างข้ามน้ำก็จะมีทั้งเวทมนต์คาถาและก็กลเม็ดเคล็ดลับ ต่อไปก็จะกลับมาถึงเรื่องคุณลายทองเหรียญในการฝึกช้างเกิดจากปี 2540 ในการ แสดง พิธีคล้องช้างตำราหลวงนะครับช่วงนั้นก็มีม้าชื่อนำโชค อยู่ที่ดอนเจดีเป็นม้าขี้เหล้า ก็คุณลายทองเหรียญติดต่อมาเพื่อมาฝึก งั้น เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอคือทั้งช้างทั้งม้าตกใจครับช้างก็ตีงวงป๋องแปงม้าก็ คึก จะวิ่งเข้าหาช้างถ้าช้างตบม้าตายก็เราก็เสียทรัพย์อะครับ งั้นคนเลี้ยงม้าก็เลยตกใจเอ๊ะ ข้าเคยแต่ฝึกม้า เต้นในงานบวชงานแต่ง กลองยงกลองยาวเป็นครั้งแรกที่ทำกลเม็ดเคล็ดลับว่าโอ้เราต้องเอาช้างกับม้ามาผูกเลี้ยงด้วยกันก็ค่อยขยับขยับขยับแล้วก็คนขี่ยกแข้งยกขาให้ช้างเห็นช้างจะยืนจ้องเลยนะครับสำหรับสัตว์อื่นที่เข้ามาแม้กระทั่งหมูหมาเนี่ยเข้ามาอันนี้พูดถึงก็เลยฝึก หมอพลอยเนี่ยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยนะครับ10 กว่าขวบฝึกขี่ม้านั้นหมอพลอยเลยจะมีความสามารถเรียนรู้เรื่องพฤติกรรมช้างกับม้าต่อไปก็ฝึกช้างล่อแพนก็คือใช้ควานช้างเนี่ยแต่งตัวมาหลอกช้าง เราก็ใช้ควานช้างเนี่ยนะครับเล่นกับช้างช้างก็ต้องฝึกครับเดี๋ยวไปทำร้ายคนเพราะเราฝึกเพื่อทำการแสดงก็เลยกลายเป็นว่าเราเริ่มรู้กลเม็ดเคล็ดลับแล้วก็ฝึกช้างบำรุงงาก็เป็นพื้นฐานที่คุณนายทองเหรียญเริ่มฝึกช้างยุทธหัตถี ช้างถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างบ้านต่างเมืองเอามาเล่นด้วยกันนะครับช้างจะทำร้ายกัน ทำให้เสียงา อันตรายและช้างก็จะทำร้ายกันทำให้งานเสียเพราะงานในยุคตั้งแต่ปี 40 มาเนี่ยครับท่านผู้ชมผมฝึกช้างเพื่อทำการแสดงประจวบกับช่วงนั้นมีภาพยนตร์พระสุริโยไทยเข้ามาก็ทำให้เรารู้กลเม็ดว่าโอ้ คนโบราณเขาเขียนไว้ดีนะครับว่าการที่จะเอายกกองทัพพระนเรศวรช้างเป็นหมื่นเป็นพันม้าเป็นร้อยเป็นพันคนเป็นหมื่นเป็นแสนมีทั้งกลองมีทั้งเสียงมโหระทึก เราฝึกกลเม็ดอีกอย่างครับเอาเฉพาะเราเลยที่อยุธยา เพราะคนอยุธยาสมัยก่อนเนี่ยครับงานศพ งานบวชงานแต่งแตรวงกลองยาวเราต้องฝึกช้างให้อยู่ นะครับถ้าเป็นดนตรีสนุกสนานช้างจะต้องโยกหัวให้มีความสุขแต่คนอยุธยาเนี่ยงานศพเขาจะจุดพลุช้างจะตกใจครับจะหันหัวขวาง เราก็เริ่มซื้อกระจับมาฝึกช้าง แล้วก็เริ่มหรือพลุไฟต่างๆก็เป็นกลายเป็นว่าเรามีความรู้ความสามารถและอาจจะต้องลงทุนครับคุณนายทองเหรียญลงทุนพอสมควรในการซื้อกระจับซื้อพลุตะไลไฟพะเรียงมาจุดให้ช้างดู เพื่อจะเข้าไปอยู่ในฉากพระสุริโยไทยเพราะภาพยนตร์พระสุริโยไทยนั้นมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งระเบิดมีทั้งการเผายางเพื่อประกอบงั้นทำให้ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เราไขปริศนาของคนโบราณว่าการฝึกช้างแบบตำราฝึกช้างโบราณนั้น ฝึกเพื่อใช้ในสมรภูมิการรบจริงๆเราก็เลยมาปรับเพื่อให้ช้างนั้นอยู่กับสถานการณ์ก็คือ การแสดงแสงสีเสียงอยุธยามรดกโลกแล้วก็ขยายออกไปสู่การแสดงภาพยนตร์ละครจนเรามีความรู้ความสามารถในด้านการฝึกช้างยุทธหัตถีในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ในรอบ 25 ปีถึง 30 ปีจนทำให้ช้างเรามีความรู้ความสามารถแล้วเราก็ฝึกช้างทาสี ให้เขาคุ้นเคยครับแล้วก็ฝึกเครื่องมั่นใส่แยงใส่อุปกรณ์จนไปแสดงประกอบแสงสีเสียงเอฟเฟกต์ได้นะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานผมก็จะมีภาพ ว่าหมอพลอยตั้งแต่เด็กๆนะครับขี่ม้าสู้กับช้างแล้วก็วิวัฒนาการแล้วก็ปิดท้ายด้วยการฝึกช้างช่วงเย็น ที่ช่วงนี้มานาสตอรี่นำเสนอท่านผู้ชมแล้ว final เนี่ยนะครับก็จะพาท่านไปดูการฝึกช้างยุทธหัตถีในงานแสงสีเสียงอยุธยามรดกโลกทั้งหมดเป็นประสบการณ์ล้วนๆที่คุณลายทองเหรียญใช้ความรู้จากตำราแล้วก็ apply โดยเฉพาะหมอพลอย ทายาทของลายทองเหรียญเนี่ยรู้เห็นแล้วก็แสดงเป็นในฉากของพระสุริโยไทยคุณเลี้ยงทองบาทลูกชายก็แสดงในฉาก พระนเรศวรยุทธหัตถีและเราก็ถ่ายทอดลงไปสู่ควานช้างก็จะทำให้เห็นว่า กว่าจะมีวันนี้ในรอบเกือบ30 ปีเนี่ยนะครับเรามีความรู้ในเรื่องของการฝึกช้างผมเองก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนาะเตรียมความพร้อมแต่ทุกอย่างต้องใช้ทุนใช้งบประมาณใช้การเวลาใช้ความสามารถเราก็เสี่ยงหลายอย่างแม้กระทั่งช้างอันทำ
อาจารย์ครับ
อันตราย
ตำราฝึกช้างเนี่ยเป็นตำราที่ คุณรายทองเหรียญเนี่ย มีได้มาตั้งแต่โบราณใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับตั้งแต่เปิดปางช้างเราได้หนังสือ ตำราคชศาสตร์มาจากกรมศิลปากรแล้วก็เป็นหนังสือนิทานโบราณคดีในนั้นจะเขียนเป็นสั้นๆแต่เรื่องการฝึกเนี่ยกลเม็ดเคล็ดลับเป็นประสบการณ์ล้วนๆก็ถึงบอกว่าต้องบินไปดูงานที่นครธมนั่งดูช้างตั้งแต่ช้างเล่นกันตั้งแต่เอาม้ามาผูกแล้วก็
ครับ
ทั้งหมดคือประสบการณ์เป็นการกลเม็ดแล้วเอาม้ามาผูกเอาช้างมาผูกเอาคนไปล่อเนี่ยนะครับคนโบราณเขาห้าม
ครับ
โดยเฉพาะหมอช้างที่สุรินทร์เดี๋ยวมันจะเฮ็ดกันเด้อมันจะทำร้ายคน
ครับ
แม้กระทั่งช้างเล่นห่วงยางเนี่ยมันจะเคยมันเรียกมันจะเตลิด
ครับ
คือหมอช้างก็จะห้ามเพราะหมอช้างสุรินทร์ไม่ได้ฝึกช้างรบ
ครับ
เป็นการจับช้าง มาใช้ในการลากไม้ในยุคหลังนะแต่ในสมองกำลังกลับไปในสมัยอยุธยาตำรานั้นมันจะมีกลเม็ดเคล็ดลับแต่ไม่ได้อธิบายเขาเรียกมาตำรามาตังครีลาเป็นบาลีสันสกฤตแล้วก็แปลมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ มีปรับปรุงเขาเรียกตำราขี่ช้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์อันนี้อยู่ในสมุดข่อยในตำราพอดีช่วงนั้น มีการเขียนหนังสือช้างต้นโดยกรมศิลปากรก็เป็นการเรื่องฝึกเครื่องมั่นคือทุกอย่างมันจะถอดรูทออกมา ทีละ step แต่พอเรามาทำ ปางช้างอยุธยาวังช้างคุณลายทองเหรียญพอดีเรากำลังจะฝึกช้างออกสู่งานบวชงานแต่งเป็นเรื่องทำกิจกรรมเป็นการแสดงเรื่องยุทธหัตถีแล้วก็ประกอบภาพยนตร์ พระสุริโยไทยพระนเรศวรทำอะไรเราต้องฝึกช้างเข้ากับสถานการณ์จริงมานาง่ายๆแค่ไปเจอฉากระเบิดตุ้มแล้วช้างตกใจวิ่งหนี
ครับ
เราเจอ pressure ครับเอาช้าง100 ตัวมารวมกันมันตีกันครับ
อืม
ตัวผู้ตีตัวเมียตัวเมียตีกันครับ
ครับ
งั้นกลเม็ดเหล่านี้หนึ่งเริ่มจากแยกช้างก่อนแม้กระทั่งปางช้างเนี่ยช้าง10 ตัวยืนเข้าแถวกันเนี่ย ตัวนี้ไม่ถูกกับตัวนี้กัดหางกันตีกันช้างตัวนี้เตลิดไปดูนกไล่จับนกช้างตัวนี้ตกใจมอเตอร์ไซค์แล้วมีการคัดเลือกช้างเราใช้ประสบการณ์คุณนายทองเหรียญได้ตำรา ฝึกช้างสมัยสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยมันถูกแปลมาเป็นตัวอักษรแล้วล่ะแต่ถ้าคนไม่เคยเลี้ยงช้างเหมือนตำราขี่ม้าตำราฝึกม้าถ้าคนไม่เคยฝึกอ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจแม้กระทั่งการฝึกสุนัขฝึกนกมันเป็นเรื่องความผูกพันหนึ่งต้องรักสัตว์ก่อนสองคุ้นเคยสามมา
ครับ อืม
apply มาปรับให้เข้ากับยุคสมัยแล้วพอดีในรอบ 20-30 ปีผมอยู่ในวงการภาพยนตร์ละครเยอะ งั้น pressure อะไรที่ช้างจะเจอแม้กระทั่ง ยิ่งใหญ่เลยของคุณลายทองเหรียญก็คือฝึกช้างไปแสดงภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์มหาราช แล้วก็ ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านั้นก็คือถ่าย ละครเรื่อง พระสุพรรณกัลยาทูลกระหม่อมหญิงใหญ่เสด็จมาประทับทรงช้างที่เนี่ย
ครับ
สำคัญคือเป็นเรื่องท้าทายจริงนั่นคือการถวายความปลอดภัยมันเป็นประสบการณ์ล้วนๆที่ต้องใช้ลงทุนใช้เวลาทุ่มเทช้างฝึกกันเป็นเดือนๆนะครับใช้งบประมาณมหาศาลประสบการณ์ล้วนๆและที่สำคัญเราจะเอาช้างเฉพาะกลุ่มของเรา ไม่ใช่หมายความว่าคุณนายทองเหรียญจะไปฝึกช้างให้ชาวบ้านได้นะเราฝึกเฉพาะช้างกลุ่มเรา นะครับ ต้องเรียนว่ากองทัพใครกองทัพมันละครับแต่วันนี้วิวัฒนาการเหล่านั้นมันก็ถูกถ่ายทอดออกไปจากประสบการณ์น้องๆก็กลับสุรินทร์ก็ไปฝึกช้างแสดงยุทธหัตถีในงานทิศมงทิศเหมาเหมือนกันครับ เพราะคนโบราณเขาไม่ฝึกช้างมาชนกันเพราะว่า ถ้าไม่มีการแสดงมันจะทำกันแม้กระทั่งวันประกวดช้างนะครับผมพยายามห้ามว่า
อืม
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ช้างเป็นสัตว์ใหญ่เขาไม่ชอบความหล่อของช้างคือความเป็นนักเลงงั้นนักเลงมารวมกันก็อย่างที่บอกครับลองเอาสุนัขจากแต่ละบ้านมารวมกันนะครับถ้าไม่ถูกการฝึกนะครับไม่ได้ฝึกเดินบนลู่บนอะไรม้าเหมือนกันครับกัดกันตีกันเตะกันครับ มันเรียนเป็นประสบการณ์ครับอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนครับคุณมานา
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม